มาน้องเดินมา มาหายายจ๋ามา มาหาลุงทูนเร็ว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  มาเร็ว มา อ่ะยายให้อ่ะ อ่ะ อ่ะเร็ว ไม่กล้าเดิน เดินได้แล้ว น้องดินครับ ดินครับ มา อ่ะยายให้อ่ะ อ่ะยายให้ เร็วเร็ว เร็ว เดินมาสิลูก น้องเดินมาหายายจ๋าเร็ว ดินครับ เด้งหน้าเด้งหลังเหมือนคนเมานมเลยลูก ดินครับ น้อง น้อง เอายายให้อ่ะอ่ะอ่ะแหม่ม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 ขนมเร็วแหม่มแหม่มขนมเร็ว นี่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  นี่ครับ เอา ไปไหนคะ น้องดินไปไหนคะ น้องดินครับ อึบ อึบ อึบครับ ยายแห้งอยู่ไหนนะ ยายแห้งกลับบ้านไม่ยอมมาเลยนะยายแห้ง ยายแห้ง ยายแห้งตื่นหรือยังนะยายแห้งกลับมาหรือยังนะ
เริ่มเดินเก่ง
น้องดินไม่มีเพื่อนเลย
เดินไม่หยุดค่ะ ตอนนี้จะลืมเรื่องคลานไปบ้างแล้ว
น้องดินเก่งที่สุดเลย
คอยดูเรื่อยๆนะคะ พัฒนาการของน้อง เก่ง